พอจะสีขายไม่แพงเหมือนกัน
พวกอ๋อโพเจ็ดสีต้นนี้ก็ขายเหรอครับเนี่ย
ขาย
โอ้โหหายากมากครับต้นใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่แบบ คือด่างเนี่ยด่างทั้งต้นเลยเหรอ
เก้าหมื่นพร้อมส่ง
พร้อมส่ง
เก้าหมื่นส่งให้
เก้าหมื่นส่งให้ถึงบ้าน
อ่ายก จ้างรถยกมายก
อ๋อนี่เก้าหมื่นนะ ดูครับ นี่ครับมาดูโซน โซนรางวัลโซน ของสะสม อันนี้เป็นถ้วยรางวัล
ที่สมัยก่อน
สมัยก่อนที่เฮียโหงวเดินสายประกวดนะครับ เป็นโอ้ตั้งแต่ปีห้าสามเลยนะ ในปีห้าสามปีสองสามนี่ยังยังไม่ได้เกิดเลย
นี่ นี่สองหนึ่ง
โอ
นี่ได้
้
นี่ได้ยอดเยี่ยมสองหนึ่ง
รางวัลยอดเยี่ยมสองหนึ่ง
สมัยก่อนหม่อมคึกฤทธิ์ผมให้แกไปแจกรางวัลให้แกไปเป็นประธานกิตติมศักดิ์
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้ราคาน่าจะ
แสนสอง
แสนสอง
ไม่แพงนะ
อันนี้อะไรครับเจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิม
อันนี้
เป็นสังฆชัยพระสังฆชัย
สังกระจาย
เป็นไม้
โอ้อันนี้เท่าไหร่นะครับจากล้านกว่า
จะล้านกว่าเรื่องหกแสนห้าเอง
โอ้โหอันนี้ก็เป็น
สวนใบพายเกาะหินเหมือนกัน
ใบพายเกาะหินเหมือนกัน ดูครับเกาะแบบเกาะแบบแน่นแล้วนะ เกาะแบบชิดแล้วหมุนอ้อมนะสวยมากเลย มันเหมือน อ่าหินที่อยู่ตามหน้าผา สวยมาก สวนใบพายอันนี้ก็เพิ่งเพิ่งเคยเห็นนะครับน่าจะผมเพิ่งเคยเห็นที่แรก
เมืองเมืองไทยไม่มีใครมี
ที่นี่ที่เดียว
เออ
อืมครับเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
นี่สนสนใบพายใบเล็ก
นี่มาดูนะครับอันนี้เขาเรียกอะไรนะครับเนี่ย
สนใบพายใบเล็ก
สนใบพายใบเล็ก อ๋อใบเขาจะจิ๋วเหรอครับ
ใบก็เล็กกว่า
ใบเล็กกว่าปกติทั่วไป
อ่า
นี่ครับ โอ้สวยนะต้นนี้ต้นนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของ
คน ยังยัง
ยังนะครับ
เขา คนจีนเรียกว่าต้นกิมชวง
กิมซง
กิมชวง หมายว่าทองกับทองกับเพชร ใบมันเรียกกิมชวงพันใบกิมชวง
อ๋อ ดูครับ คือเก่าแก่มากนะไอ้โคนเนี่ยดูลำต้นเขาผิวเขาเก่าแก่มาก โอ้สวย นี่ใครสนใจต้นไหนนะครับก็เล็งไว้ก็ดูไว้นะครับ ถ้าชอบก็โทรมาหาเฮียหรือเข้ามาดูได้เลยนะครับ
พอจะสีขายไม่แพงเหมือนกัน
พวกอ๋อโพเจ็ดสีต้นนี้ก็ขายเหรอครับเนี่ย
ขาย
โอ้โหหายากมากครับต้นใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่แบบ คือด่างเนี่ยด่างทั้งต้นเลยเหรอ
เก้าหมื่นพร้อมส่ง
พร้อมส่ง
เก้าหมื่นส่งให้
เก้าหมื่นส่งให้ถึงบ้าน
อ่ายก จ้างรถยกมายก
อ๋ออันนี้เก้าหมื่นนะ ดูครับ สวยมากเลยอ่ะ คือด่างด่างทุกใบมาดูใบด่างครับมาดูความด่างของเขา
เนี่ยเวลาเวลาใบใบเขียวเขียวออกนะมันมันจะออกมันจะออกเป็นอย่างนี้เลย
ครับ
เป็นสีอื่นเลย
อ๋อมันโพด่างโพเจ็ดสีนี่เหรอครับมันก็จะมีหลายสีเนาะ
เออ สีเหลืองสีขาวก็มีเนี่ยสีส้มก็มี
อืม อ๋อนี่นะที่มาของโพเจ็ดสี โอ้ต้นใหญ่มากเลยนะ
ผมขายเก้าหมื่นเอง
คนคน คนโอบนะ
ผมผมส่ง
พร้อมส่งเก้าหมื่น นี่ครับสวยมากต้นนี้
สูงประมาณสองเมตรห้าสิบ
โพเจ็ด สองเมตรห้าสิบ โอเคครับ
ถ้าเจ้าของนะมันมันส่งไม่ไหวเราผมต้องจ้างรถหิ้วมาหิ้วไป
อ๋อ
ต้องคนเป็นอะใช่ไหม
ครับนี่ครับมาดูโซน โซนรางวัลโซนของสะสม ก็พวกตุ๊กตาจิ๋วพวกนี้ก็เอามาจาก
ขายหมดขายหมด
จากจีนเหรอครับ
จากจีนมา ผมไปจีนไปคัดมาไม่ไม่คัดผมไม่เอา
อ๋อ อ๋อ อุ้ยมีมาดูใกล้ๆนะครับมีอะไรบ้างครับเนี่ย โอ้เยอะนะเขาเรียกอาแปะเหรอครับหรือว่าเรียกอะไร
เนี่ยพวกพวกนี้ เนี่ยคนแก่แค่หูไอ้เฟนแค่หูอ่ะ
อ๋อ เอออันนี้ไม่เคยเห็นจริงคนแก่แคะหูให้แฟน โอ้มีหลายรูปแบบนะครับ มีเลื่อยมีอุ้ยอุปกรณ์บอนไซก็เยอะนะครับ อู้หนังสือเก่าแก่ก็มีเยอะนะนี่ อันนี้เป็นถ้วยรางวัล
ที่สมัยก่อน
สมัยก่อนที่เฮียโหงวเดินสายประกวดนะครับแต่ก่อนก็ไปประกวดแต่ตอนนี้ก็ไม่แล้ว
ไม่เอาละ
ไม่แล้ว <laughs> นี่ครับก็จะมี
เราเป็นผู้อาวุโส
ก็จะ เป็นโอ้ตั้งแต่ปีห้าสามเลยนะ ในปีห้าสามปีสองสามนี่ยังยังไม่ได้เกิดเลย
นี่ นี่สองหนึ่ง
โอ
นี่ได้
้
นี่ได้ยอดเยี่ยมสองหนึ่ง
รางวัลยอดเยี่ยมสองหนึ่ง
สมัยก่อนหม่อมคึกฤทธิ์อะผมให้แกไปแจกรางวัลให้แกไปเป็นประธานกิตติมศักดิ์
อ๋อ
นี่นี่ได้ยอดเยี่ยม
อันนี้ก็ยอดเยี่ยมโอ้ถ้วยยอดเยี่ยมสวยมากเลย
ต้นไอ้ต้นที่เมื่อกี้เนี่ยร้องทรงอ่ะ
อ๋อประเภทไม้นำเข้า ประเภทไม้นำเข้า โอ้ถ้วยรางวัลนี้เยอะอันนี้แค่บางส่วน <laughs> แค่บางส่วนใช่ไหมเนี่ย
พวกกล่องพวกนี้มีมีรางวัลอยู่ในนั้นหมด
อ๋อนี่สวยเนอะ โอ้เยอะ
นี่มัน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 มี
โอ้
มันมันมีบอกว่า
อ๋ออย่างนี้เลยโอ้สวยนะ สวยแบบดูดีมากปีหกหนึ่ง งานสวนหลวง สวนหลวงรเก้าครั้งที่สามสิบเอ็ด ดูสิโอ้ถ้วยรางวัลสวยมากเลย โอ้นี่ครับ นี่เราไม่เคยเห็นนะเนี่ยต้องที่นี่มาที่นี่ได้เห็นหมดนะคือสมัยก่อนการประกวดเป็นยังไง
สี่ขุยแผงอัง ปลอดภัยสีได้ดู
อันนี้อันนี้แปลว่าอะไรครับ
ปลอดภัยสีได้ดู
ปลอดภัยสีฤดู โอ้นี่ครับ วันมาตรฐานสุดยอดการันตีรางวัล เยอะมากรางวัล เดี๋ยวผมจะพามาดูหยก หยกแท้ๆจากเมืองจีนครับ
อ่า มันจะใส่ต้นปากีสถาน
หยกปากี
เมืองจีนไม่มีแล้วพม่าไม่มีแล้วอันนี้หยกอีหลันออกสีชมพู
อ๋อ
ออกชมพูนิดหน่อย
โน่นๆไปดู
นี่พระ
โอ้โหอันนี้อันนี้
ออกชมพูนิดหน่อย
โอ้สวยมากเลยอันนี้
อันนี้นี่ไม้กลายเป็นหิน
นี่ครับมาดูอันนี้ไม้กลายเป็นหิน
อ่าไม้กลายเป็นหิน
อุ้ยอันนี้ก็คือมาจากจีนเหมือนกันนะครับ
มาจากจีนหมดละ เนี่ยไม้กลายเป็นหินกวนอู
โอ้โหของหายาก โอ้โหเป็นอย่างนี้เลยเหรอ เขาแกะสวยมากเลยเนาะ พวกนี้เฮียไม่ได้ขายใช่ไหม
ขาย
ขายเหมือนกัน
ขาย
อ๋อแต่ก่อนคือเล่นของเก่ามาก่อน
เออผมทำของเก่ามาแล้ว
โอ้อย่างนี้นะน่าจะหลายตังค์เหมือนกันนะครับเนี่ย
ก็ผมผม ผมขายเจ็ดหมื่นเอง
นี่เหรอครับ
เออ
อ๋อเจ็ดหมื่น
อินทรีต้นหนึ่งอินทรีต้นหนึ่งนะเป็นไม้กลายเป็นหินเหมือนกันนะ
อืม อันนี้เจ็ดหมื่น
อันนี้ร้อยกว่าปี
อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับกวนอู
กวนอู
ไม้กลายเป็นหิน
เออ
ไม้กลายเป็นหิน เนี่ยครับหยกอันนี้หยก
หยกมากี
หยกปากีคือต้อง
ไอ้ไม่ใช่อันนี้อันนี้หยกอีหลานอีหลาน
เฮ้ยหยกอิหร่านคือถ้าเอาไฟส่องมันจะ
ออกสี ออกชมพูนิดหน่อย
โอ้อ๋อ อันนี้
อันนั้นอันนั้นออกออกออกอี
ถ้าส่องนี่มันทะลุไหมครับ โอ้นี่มันเป็นอย่างนี้เลยครับนี่นี่นี่ดูสิ
เป็นหยกแท้ๆเลย
อ๋อ ดูนะครับคือแบบ อ๋อมันทะลุแสงทะลุได้นะครับ
เออ
โอ้สวยมากเลย โอ้อย่างนี้อย่างนี้ราคาน่าจะ
แสนสอง
แสนสอง
ไม่แพงนะ
อันนี้อะไรครับเจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิม
แสนสองนะครับ โอ้สวยมากเลย
อันนี้หกแสนห้าเองธรรมดาต้องล้านกว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องล้านกว่าแล้ว
นี่นะครับต้นนี้เอ้ยต้นนี้ อันนี้
เป็นสังฆชัยพระสังฆชัย
สังกระจาย
เป็นไม้มงคลให้เป็นต้นพระมงคล
คือส่องมาจากข้างหลังนี่ทะลุไหมครับ ไฟ
ทะลุทะลุเหมือนกัน
ทะลุเหมือนกันโอ้โหดูครับเนี่ย อ๋อมันใสผ่องอย่างนี้เนาะ โอ้สวยมากอันนี้แกะเองแกะเป็น
มึงมึง
เป็นแกะเมืองจีน
ไอ้แขกมันแกะไม่เป็นหรอกคนจีนมาซื้อหยกทั้งก้นมาแกะ
อ๋อ โอ้อันนี้เท่าไหร่นะครับจากล้านกว่า
จะล้านกว่าหรือหกแสนห้าเอง
ล้านกว่าเหลือหกแสนห้า อันนี้หนักหนักไหมครับเนี่ย
โอ้โห ผมต้อง ผมต้องจ้างคนที่ขนพระ สิบกว่าล้านมามาขนให้ ส่งถึงที่แต่ชั้นสองผมไม่ไม่ขาย
โอ้ต้องคนเฉพาะทางเลย ต้องคนที่มืออาชีพเท่านั้น
อ่า
ไม่งั้นเสียหาย
ใช่ ไม่ไม่งั้นมันเสียหาย
โอ้หกแสน
หกแสนห้า
แสนห้า
ถ้าจริงๆมันต้องล้านกว่าบาทอยู่แล้ว
โอ้หยก
ถ้าโดนภาษีก็ไม่รู้เรื่องแล้วใช่ไหม
ครับ สวยมากเลยหยก โอ้เพิ่งเคยเห็น โอเคครับก็ ครบถ้วนนะครับสำหรับสวนเฮียโหงวนะครับก็ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับคือเราไม่เคยเห็นเลยบอนไซแบบนี้นะครับไม่ไม่คิดว่าจะมีสวยขนาดนี้ในเมืองไทยนะครับคือ ทุกอย่าง ทั้งรากทั้งอะไรแบบโหอลังการจริงๆต้องต้องขอบคุณเฮียโหงวมากๆเลยครับวันนี้ที่ให้ให้มาชมนะครับใครสนใจก็ เข้ามานะครับที่ซอย
แก้วเงินทอง
แก้วเงินทองสามสิบสี่
สามสิบสี่
หรือจับพิกัดมาที่ บอนไซคอฟฟี่นะครับบอนไซคอฟฟี่
ตรงข้ามแห่งล้านหน้า
ตรงข้ามเฮงลาดหน้านี่ครับร้านลาดหน้าก็จะอยู่
แห่งล้านหน้ามันดังอยู่แล้ว
อ่านี่ครับเฮงลาดหน้า ร้านนี้ดังใช่ไหมครับ นี่ใครคือจับพิกัดมาเฮงลาดหน้าก็ได้อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับก็หยุดทุกวันจันทร์นะครับหยุดทุกวันจันทร์ ก็เข้ามา อันนี้คนทั่วไปก็เข้ามาชมได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ เชิญ
หรือใครสนใจต้นไหนเป็นพิเศษก็โทรมาหรือมาชมด้วยตัวเองนะครับโอเคครับวันนี้ก็
มาดูของจริงดีกว่า
ดูของจริงดีกว่า
ไม่ต้องทะเลาะกันใช่ไหม
มันจะได้เห็นมิติหลายๆอย่างนะ
เนี่ยลิ้นลิ้นนกกระจกไม่ต้องหาแล้วในเมืองไทย
อ๋ออืมไม่เคยเห็นจริงเนี่ยนะครับ โอเคก็ขอบคุณเฮียโหงมากๆนะครับวันนี้
ได้ครับ
ครับ